ดีกรีไม่ธรรมดาจากนักกีฬาแบดเยาวชนแห่งชาติสู่นักแสดงช่องสามเป็นนักแสดงสาวน้องใหม่ทางช่องสามที่น่ารักจนทำเอาหนุ่มๆต่างแห่เข้ามาขอเป็นแฟนคลับเธอไปตามๆกันเลยค่ะสำหรับมิ้นท์ รัญชน์รวีที่วันนี้เราจะพาทุกคนมาส่องประวัติของเธอกันค่ะโดยมิ้นเกิดเมื่อวันที่เก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นคนจังหวัดนครราชสีมามีพี่น้องทั้งหมดสามคนมิ้นเป็นบุตรสาวคนที่สองมีพี่ชายหนึ่งคนและน้องชายหนึ่งคนจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสุนารีวิทยาศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาดมหาวิทยาลัยรังสิตและยังเป็นนักกีฬาแบดมินตันประจำจังหวัดได้ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเริ่มต้นวงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณามีผลงานแสดงละครเรื่องแรกข้ามสีทันดรรับบทนาราต่อมากับละครด้ายแดงรับบทลิงลิงและละครพราวมุกรับบทน้ำเพชรและมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคลาสสิกอเกนจดหมายสายฝนร่มวิเศษซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยรีเมคจากภาพยนตร์รักในตำนานเรื่อง The Classic ของประเทศเกาหลีเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามส่วนทางด้านสถานะหัวใจมิ้นยังเผยว่ายังโสดสนิทและเธอยังบอกได้ว่าทำงานเยอะและเป็นคนที่ต้องมีเวลาให้ตัวเองด้วยเลยยังไม่พร้อมมีเวลาให้ใครที่สำคัญคือคุณพ่อห่วงมากๆแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็วางสเปคเอาไว้ว่าชอบคนโรแมนติกเป็นสุภาพบุรุษเข้าใจเธอไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันได้